สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเฮงสวยรวยปังด้วยพลังโหงวเฮ้งกับตงฟางซินแซ ช่องเฮงสวยรวยปังด้วยพลังโหงวเฮ้งที่ไม่ได้มีแต่วิชาโหงวเฮ้งเพียงอย่างเดียว แต่จะมีความรู้ดีๆสำหรับโหราศาสตร์จีนเพื่อธุรกิจและคุณภาพชีวิตค่ะ เราจะเลือกบ้านหันทางทิศไหนดีที่ทำให้เราปังที่สุดรสที่สุดและดีที่สุดนะคะ เป็นคำถามยอดฮิตที่ซินแสหลาย ๆ ท่านนะคะ มักจะโดนถามหรือคนที่ศึกษาวิชาโหราศาสตร์จีน จะต้องโดนถามแน่นอน ยิ่งถ้าอยู่ในสายฮวงจุ้ยหรือฟงสุยอยู่แล้วเนี่ยนะคะหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยค่ะว่าจะได้โดนคำถามนี้ เดี๋ยวซินแสจะมาไขคำตอบให้นะคะการเลือกบ้านนะคะ เราต้องรู้ว่าตัวเราเองนะคะ ต้องการทิศใดนะคะ แล้วอะไรล่ะจะเป็นตัวบอกว่าเลือกบ้านทิศไหนสนับสนุนดวงชะตาเรา แต่ท่านผู้ฟังนะคะที่ได้ตามซินแสมาในทุกๆคลิป ทุกๆคลิป ทุกๆคลิปที่เป็นพอดแคสต์ดีๆแบบนี้ซินแสจะพูดอยู่เสมอนะคะว่าการเลือกใด ๆ ก็ตาม เราเลือกนะคะ รหัสพลังงานแห่งฟ้าเป็นหลักนะคะ นั่นก็คือตัวปาจื้อนั่นเองนะคะ การศึกษาปาจื้อคือการศึกษาอะไร การศึกษาปาจื้อนะคะคือการศึกษาเกี่ยวข้องกับพลังงานของปีเดือนวันและยามออกมาเป็นระบบธาตุอย่างแรกยูต้องรู้ว่ายูนะคะเป็นคนธาตุอะไรอันนี้ต้องรู้เบื้องต้น แต่ประเด็นไฮไลท์และ secret ที่สุดเลย นั่นก็คือคุณต้องรู้ว่าดวงชะตาคุณต้องการธาตุอะไร และดวงชะตาคุณธาตุใดเป็นธาตุส่งเสริมสำคัญ เราเรียกว่าหย่งเสินนะคะ เมื่อเรารู้แบบนี้แล้วว่าดวงชะตาของเราเป็นคนธาตุอะไร แต่การปรับใช้นั้นนะคะ มันไม่ได้มองแค่ว่าเราเป็นคนธาตุใดต้องรู้ว่าอะไรคือ Key of Success อะไรคือหยงเสินอะไรคือธาตุสำคัญนะคะ ดังนั้นเมื่อเราได้รู้แล้วนะคะจากซินแสเก่งๆที่ผูกดวงชะตาให้เราหรือคนที่มาปรึกษาซินแสได้บอกแล้วว่าดวงชะตาของคุณธาตุสำคัญคือคุณเป็นคนธาตุน้ำนะ ดวงชะตาของเรานะคะยงเสินคุณคือธาตุทองนะ เราก็เลือกไปตามทิศนั้นๆนั่นเองค่ะนะคะ ก่อนอื่นเลยนะ ที่คุณจะเลือกทิศบ้าน คุณจะต้องมีเงินซื้อบ้านก่อน มีที่ดินที่บ้านที่ดีก่อนแล้วค่อยปลูกบ้านถูกต้องไหมคะ และคราวนี้จะหันบ้านทางทิศใด ก็จะต้องหันทิศหน้าบ้านตามหยงเสินนั่นเองนะคะ ถ้าดวงชะตาคุณนะคะหยงเสินเป็นธาตุทอง คุณก็หันหน้าบ้านรับพลังงานธาตุทองทางทิศตะวันตกได้ ถ้าคุณยงเสินเป็นธาตุน้ำคุณก็สามารถนะคะหันหน้าบ้านไปทางทิศเหนือได้นะคะถ้าคุณยงเสินเป็นทิศใต้นะคะหรือต้องการยงเสินเป็นธาตุไฟหรือพลังงานธาตุไฟส่งเสริมปาจื้อซื่อจู้ในดวงชะตาคุณนะคะคุณก็หันหน้าทางทิศใต้ได้นะคะแบบนี้เลยนะคะแต่คุณจงฟังคลิปนี้ให้ดีซินแซจะให้ความรู้นะคะว่าในแต่ละทิศทิศไหนเป็นทิศของธาตุใดบ้างเมื่อท่านรู้แล้วนะคะท่านจงฟังเอาไว้ให้ดีแล้วท่านเอาไปวิเคราะห์กับตัวเองเอาไปวิเคราะห์นะคะกับโชคชะตาของท่านว่าหรือปาจื้อของท่านว่าท่านควรจะเลือกทิศใดในแต่ละทิศของโหราศาสตร์จีนนั้นนะคะย่อมมีพลังงานของ5ธาตุสถิตทั้งสิ้นนะคะอย่างแรกเลยนะคะทิศเหนือนะคะทิศเหนือคือทิศของธาตุน้ำนะคะธาตุน้ำไม่มีพลังงานหยางไม่มีพลังงานหยินนะคะเป็นธาตุผสมนะคะหยินหยางรวมตัวกันเหมือนกับธาตุไฟธาตุไฟไม่มีไฟหยางไฟหยินนะคะในบรรดา8ทิศธาตุน้ำคือทางทิศเหนือสถิตอยู่ทิศเหนือทิศเดียวนะคะต่อมานะคะทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะคะทิศตะวันออกเฉียงเหนือเรียกว่าทิศธาตุดินหยางนะคะหรือทิศเกินกว่าต่อมาทิศตะวันออกคือทิศพลังแห่งดอกไม้และต้นไม้ใหญ่นะคะเราเรียกว่านะคะทิศธาตุไม้พลังงานหยางนะคะทิศตะวันออกคือธาตุไม้พลังงานหยางนะคะคือทิศเจินกวานะคะส่วนทิศตะวันออกเฉียงใต้นะคะคือทิศธาตุไม้พลังงานหยินเป็นทิศแห่งเทพเซียนหรือทิศแห่งมวลดอกไม้หรือไม้มังกรนะคะเราเรียกว่าทิศซุนกวานะคะต่อมาทิศใต้มีแค่ทิศเดียวเป็นทิศธาตุไฟนะคะเราเรียกว่าทิศหลีกว่าคือพลังงานแห่งธาตุไฟต่อมาทิศตะวันตกเฉียงใต้นะคะคือทิศธาตุดินพลังงานหยินทิศของคนเป็นแม่ทิศของคนเป็นเมียทิศแห่งการทำกับข้าวก็จะอยู่ทางทิศนี้ด้วยหรือทิศแห่งพืชผักสวนครัวต่อมาทางทิศตะวันตกนะคะคือทิศธาตุทองพลังงานหยินนะคะเราเรียกว่าทองสวยงามหรือทิศไก่ทิศละกาทิศนี้เหมาะกับการสร้างห้องน้ำทิศนี้เหมาะกับการสร้างห้องกินข้าวหรือห้องประชุมถกเถียงกันนะคะต่อมาทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะคะทิศตะวันตกเฉียงเหนือคือทิศธาตุทองพลังงานหยางนะคะหรือทิศประตูสวรรค์ทิศนี้สร้างสระน้ำได้นะคะทิศนี้นะคะสามารถสร้างเป็นห้องน้ำได้เพราะว่าทิศของนักกษัตริย์กุลก็อยู่ที่นั่นด้วยนะดังนั้นนะคะในแต่ละทิศย่อมมีความหมายในทุกทิศดังนั้นคุณจะเลือกบ้านธาตุใดก็ตามก็จงฟังที่ซินแสบรรยายเอาไว้ทุกอย่างจะยึดตามหลักผังพลังดินหรือโฮเทียนปากว่า8ทิศนั่นเองดังนั้นก่อนที่คุณจะเลือกว่าคุณจะเลือกหันบ้านทางทิศใด คุณจะต้องรู้ว่ายงเสินและธาตุสำคัญของคุณเป็นธาตุใด แล้วคุณก็เลือกพลังงานตาม 8 ทิศได้เลย แต่โดยส่วนใหญ่นะคะ เขาจะเลือกในทิศจัตุรัสมากกว่าทิศเหนือตรงทิศใต้ตรงตะวันออกตะวันตก เพราะทิศแบบนี้คือทิศพลังงานหยางแห่งความสมดุลนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปดีๆสำหรับทุกคนทุกท่านนะคะที่อยากศึกษาวิชาโหราศาสตร์จีนเพื่อพัฒนาองค์กรพัฒนาธุรกิจ พัฒนาคุณภาพชีวิตซินแสก็จะให้ความรู้แบบเลิศๆแบบไม่ปิดบังให้กับทุกท่าน ให้ทุกท่านเอาไปใช้แล้วก็ค่อยปรับแก้ไปนะคะซินแสยังมีความรู้ดีๆให้กับทุกท่านไม่ว่าจะเป็นโงเห้งฮวงจุ้ยปาจื้อหรือเรื่องใดๆก็ตามให้ท่านอีกมากมายขอให้ท่านติดตามเฮงสวยรวยปังด้วยพลังโงเห้งที่ไม่ใช่มีแต่วิชาโงเห้งอย่างเดียวยังมีวิชาอื่นๆและเคล็ดลับดีๆให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนขอให้ตั้งใจติดตามกันนะคะและท่านใดสนใจที่จะลงเรียนนะคะไม่ว่าจะเป็นโงเห้งโงเห้งสายตรงปาจื้อปาจื้อสายตรงหรือใดๆก็ตามท่านจะได้เรียนรู้อย่างสนุกสนานอย่างเข้าใจและมีความสุขในการเรียนแต่ท่านจะต้องตั้งใจเรียนด้วยนะคะเพราะตำราของซินแซหนามากขอทุกคนทุกท่านมีความสุขในการศึกษาโหราศาสตร์จีนเพื่อธุรกิจและพัฒนาคุณภาพชีวิตกับเฮงสวยรวยปังด้วยพลังโงเห้งที่ไม่ใช่มีแต่วิชาโงเห้งเพียงอย่างเดียวสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการวิเคราะห์โงเห้งวิเคราะห์ฮวงจุ้ยบ้านออฟฟิศหรือต้องการที่จะลงเรียนคลาสฮวงจุ้ยโงเห้งและวิชาโหราศาสตร์จีนทุกแขนงท่านสามารถติดตามได้ที่เฮงสวยรวยปังด้วยพลังโงเห้ง LINE @ตงฟาง31และทุกช่องทางของเฮงสวยรวยปังกับตงฟางซินแซนางพญาโงเห้งราชินีโหราศาสตร์จีนแล้วเราพบกันในคลิปต่อไปว่ามีความรู้อะไรดีๆมาให้ท่านในวันนี้